สวัสดีครับผมพี่น้อง ทองเบส ทับถนนครับผม ตอนนี้ทองเบสออกจากบ้านประมาณ 5 วันนะครับผม เฮาก็สิเข้าบ้านนะครับผม แต่ว่ามีเรื่องที่ทองเบสต้องกลับมาดูนะครับผม เพราะว่าทองเบสจัดสวนไว้บ้าน แต่ว่าก่อนสิจัดสวนมีแต่สั่งงานเพิ่นไว้นะครับผม แต่ว่าบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้พลขับเป็นจ่าต้นของเรานะครับ จ่าต้นสุดหล่อครับทุกคน ตอนนี้แม่นกของเฮาไปนั่งนอนอยู่ข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าความคืบหน้าสวนของเฮาสิเป็นจั่งใดนะครับผม วันนี้คือครั้งแรก นอกนั้นเบิ่งผ่านกล้องอย่างเดียว แล้วก็สั่งงานเพิ่นผ่านกล้องอย่างเดียว แต่ว่ามาเบิ่งแบบเต็มตาแบบจุใจ เบิ่งว่าสวนบ้านเฮาสิเป็นรูปร่างจั่งใดนะครับผม ทุกคน ฮอดแล้ว ไปชมกันเลย นี่นะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านของเราแล้วนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นพี่น้อง ทองเบสตื่นเต้น อยากเห็นสวน โอ้โห อันนี้คือหน้าบ้านครับทุกคน อันนี้คือหน้าบ้าน เลี้ยวเข้ามาก่อน โอ้โห มันแม่นเลี้ยวเข้าอยู่อันที่พักอยู่อันหยังก่อน ภูทับเบิกพี่น้อง โอ้โห มาเดี๋ยวทองเบสสิพามาชม เดี๋ยวปลุกธิดาพรก่อนพี่น้อง ธิดาพร มาชมสวน มาชมสวน เดี๋ยวทองเบสตื่นก่อน เดี๋ยวทองเบสอันลงจากรถก่อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิพาธิดาพรมาชมสวน ลงรถแล้วครับผมทุกคน โอ้โห อันนี้คือสวนบ้านเฮาครับทุกคน ทองเบสอันไปงานกับแม่นกของเฮา 3 มื้อ โอ้โห กลับมาบ้านแบบเปลี่ยนไปเยอะมาก อื้อหือ มีฮอดอันหม่องอันนั่งเล่น หม่องยืนเล่นพร้อม โอ้ เดี๋ยวทองเบสสิพาย่างไปเบิ่งตั้งแต่ทางหน้ามานะครับผม เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้โห สวยที่สุด แล้วไปเบิ่งอันทางหน้าซะก่อนเนาะ ป๊าด ครั้งหนึ่งในชีวิตสิมีอันบ้านสวยแบบนี้นะนี่ อื้อหือ เลิศหรูเพอร์เฟกต์ นี่ได้คุณพ่อครับผมมาดูแลถ่านะครับผม
คนสวนครับ
คนสวน เป็นคนสวนทันทีเลยตอนนี้ ไม่ใช่แม่ป้า ว่าเป็นคนสวนทันทีครับ เพราะว่าทองเบสกับนุ่นน้อยบ่อยู่บ้าน ก็ได้ฝากพ่อมาเบิ่งให้ เบิ่งไงพุ่น ตอนนี้อันนี้คือบริเวณด้านหน้าบ้านของเรานะครับผมทุกคน ปลูกหญ้าแบบเต็มแล้ว เหลือแต่แบบรดน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นก็สิจัดสวนทางหน้าไว้นะครับผม โอ้โห สวยเนี่ย เบิ่งที่ละ อื้อหือ นี่ก็เป็นบ้านป้ายของนุ่นแล้วก็ทองเบสนะครับทุกคน อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างบ้านของเฮานะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิพาลงไปเล่นกับน้องเพลงพิณครับ โอ้โห ยากมาก มีต้นสนฉัตรสองต้นฝั่งนี้ แล้วก็ต้นสนฉัตรฝั่งนู้นสองต้นนะครับ เบิ่ง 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 อันนี้เป็นอันทางย่างเข้า โอ้ ข้อยคือสิกล้าย่าง ข้อยบ่กล้าย่างไงนี่ เป็นทางย่างเข้า อันนี้เหลืออีกสองแผ่น พี่เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นจะสิเอามาใส่ให้นะครับผม อันนี้เป็นวันที่ 3 ของการจัดสวนนะครับผม มื้ออื่นนี่น่าจะแล้วนะครับ เบิ่ง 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 อันนี้เป็นหม่องลานปาร์ตี้นะครับผม เอาไว้กินข้าวแลงนะครับ ทุกคน ทางข้างของเฮาก็สิจัดเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นสนหอมนะครับผม เป็นต้นสนหอมเอาไว้ ทางพุ้น ทางข้างอ้อมกำแพงเฮาเลยก็จะเป็นอันไทรเงินไทรทองนะครับผม แล้วก็ต้นนั้นก็จะอ้อมบ้านเราก็จะเป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวทองเบสสิพาย่างมาเบิ่งบริเวณนี้ครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดหินอยู่ข้างบ้านอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะสิพาถ่ายไป เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งทางนี้ซะก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะย่างมาเบิ่งทางนี้ซะก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรบ้าง นี่จ่าต้นเรากำลังเก็บของขึ้นรถ อันนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้นต้นอิหยังเนาะ ล่ำซำบ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นล่ำซำนะครับผมทุกคน แล้วก็ต้นนั้นก็จะเป็นต้น เขาเอิ้นยอดทอง ยอดทองแล้วก็ล่ำซำ นี่เป็นบริเวณข้างบ้านครับทุกคน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งหินครับพี่น้อง ฝั่งหิน เพราะว่าทองเบสกับนุ่นว่ามีอนาคตว่าทำแผนว่าอันสิเฮ็ดทางหลังยาวๆต่อไปนะครับผม ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังอัดปูนอยู่พี่น้อง น้อยๆนี่เก่งเลยนี่ น้อยๆนี่ น่ะ เห็นว่าออกกล้องยิ้มปั๊บเลย ตอนนี้กำลังอันตัดปูนอยู่ครับผม ตกแต่ง ตกแต่งอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านแล้วนะครับผมทุกคน อันนี้ผู้ใดก็เม้นข้อยว่าแต่สนามเปตอง มันบ่แม่นสนามเปตองนี่พี่น้อง มันเป็นลานกินข้าวยามแลง โอ้ย ผู้ใดก็เม้นแต่ข้อยว่าสนามเปตอง เจ้าเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดหยัง ว่าเจ้าเฮ็ดไว้จะเล่นเปตองซะบ่ เพิ่นว่า มันไม่ใช่สนามเปตองนะครับทุกคน อันนี้มันเป็นลานกินข้าวยามแลงครับผม โอ้ บรรยากาศยามแลงครับผม สวนเฮาก็กว้างขวางขนาดนะครับผมทุกคน ไป เดี๋ยวทองเบสสิพาไปกับแม่นุ่นก่อน ว่าแม่นุ่นเห็นสวนครั้งแรกจะเป็นอาการแบบไหน รู้สึกแบบไหนนะครับผม ตาโคก็กำลังล้างบ้านอยู่ครับผมทุกคน ทุกคนครับผมนะ ตอนนี้แม่นุ่นของเราก็เพิ่งตื่นนะครับผม เดี๋ยวจะให้แม่นุ่นของเรามาดูว่าเห็นสวนบ้านเราครั้งแรกแม่นุ่นจะเป็นอาการแบบไหนนะครับผมทุกคน ไป ไป มา ลงมา ลงมา ลงมาแฟน ลงมา ลงมาไว ตอนนี้อันบ่ได้นอนกันเกือบเบิดคืนครับผมทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนเฮานอนกันประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผมต่อวัน สู้ชีวิตมากๆ มา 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 ลงมา เดี๋ยวจะพามาชม เดี๋ยวจะไปถ่ายทางพุ้นเด้อ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ สดใสไหมเนี่ย มา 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 มาดู มา มาดูเร็วๆ โอ้โห มาแล้วครับผมทุกคน ตอนนี้แม่นุ่นของเราก็ตื่นแล้ว เราจะพามาชมสวนบ้านเรานะครับทุกคน เป็นไงธิดาพร
สวย
สวย แต่ตอนนี้ร่างกายเมียก็ยังตื่นสวยแฮงตอนนี้ มา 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 มาเลย ตอนนี้ตาหัวกำลังทำความสะอาดให้อยู่หน้าบ้านครับทุกคน มา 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 มาเลยครับ เอาโทรศัพท์เธอเหรอบ่ ไปเดี๋ยวจะพาไปย่างฟังทุกคน ไปเลย ไปเลย ไปไหนแฟน
สวยมาก เหมือนอยู่
มันอยู่
เขาค้อ
อยู่หยังกับพี่โนนัท หยังกับ โอ้แม่น ที่เราไปนะ บลูสกายบ่
เออ
มันอยู่บลูสกายรีสอร์ทนะ
เหมือนอยู่เขาค้อเลย
ใช่
แบบเหมือนมีภูเขาด้านหลัง
ใช่ เหมือนมีภูเขาข้างหลังด้วย
สวยมาก
ไปเบิ่งน้ำคุณไป ไปดูหน้าบ้านด้วย ในตอนนี้ทองเบสจะพาติดตามแม่นุ่นของเราไปชมสวนที่หน้าบ้านแล้วก็ในบ้านของเรานะครับผม อันนี้เป็นหม่องลงฮอเลยเนี่ย <laughs> เป็นหม่องลงฮอพี่น้อง อันนี้เป็นหม่องอิหยังก็ หม่องไว้กินข้าวยามแลงเวลาหมู่มาจั่งซี้นะ
เข้าได้ไหม
เอาก็เป็นพื้นเดินเข้าไปได้ไง เออ เดินเข้าไปได้ แต่ว่าอันนั้นมันเหลือสองอัน เดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะเอามาใส่ให้สองแผ่น ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ทาเคลือบสีเด้อนั่น เอามาแหม เพิ่นบ่ทันได้เคลือบเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่นบ่ทันได้เคลือบสีเด้อน่ะ เราจะพามาชมข้างหน้า ข้างหน้าบ้าน ข้างหน้าบ้าน
งามแล้วงามอีก
งามแล้ว แล้วงามอีกว่าซั่น เออ พี่น้องก็ว่าจะไม่งามแล้วงามอีก เราจะพามาชมหน้าบ้านครับทุกคน อันนี้เป็นสวนที่เราปลูก ก็ที่เพิ่นปลูกครับ บ่แม่นเฮาปลูก ที่เพิ่นปลูกไว้ให้เฮาครับผมทุกคน
เขียวชอุ่ม
เขียวชอุ่ม แบบ <laughs> 3 วันเนาะ ที่ว่าเนาะ เพิ่นเฮ็ดเนาะ อันนี้เป็นวันที่ 3 เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิมาใส่หญ้าเทียมอยู่ทางหลังบ้านเฮา เราไปดูข้างหลัง ข้างหลัง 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 ข้างหน้า ข้างหน้าพี่ บ่ส่งได้บ่ข้างหน้าพี่ อันนี้สวนหย่อม เป็นหย่อมๆ
ป้าย
ป้ายไฟ เห็นไหม
สวย
สวยไหม
สวย
ไปดูข้างหลังไป
ไม้ไอ้พวกหญ้านี่มันต้องหดน้ำหลายๆ พี่น้อง
แม่น หดแบบจนเปียกจนชุ่ม แม่น จน
จนกว่ามันสิแห้งมันสิติด
เช้าเที่ยงแลงเลยแหละเนาะ
ต้นสนฉัตร
สนฉัตร ต้องไปเรียกว่าอะไรก็
ต้น
สนฉัตร <laughs> สวนสัตว์ ต้นสนฉัตร อันนี้ก็จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทอง ธิดาพรไปยืนอยู่หั่นนะ เพียงหัวธิดาพรพอดี เพียงหน้าผากธิดาพรพอดีเลย
เออ
อันนี้ก็ต้องรดแบบจัง
เดี๋ยวเขาตายซะเนาะ
ไม่ตายหรอก นี่
สวยมาก
ต้นนี้ยังก็ช้อนเงินช้อนทอง ชื่อเพิ่นชื่อช้อนเงินช้อนทอง ไปดูคนไปดูคน อันนี้ทางพี่จะแถมให้ ต้นล่ำซำ กับ
ล่ำซำ
มีต้นล่ำซำกับต้นอย่างกับยอดทอง บ้านเฮาอยู่ทางข้างเฮาต้องล่ำซำถัดไป กลางบ้านก็ต้องยอดทองต้องมียอดทอง
เป็นต้นไม้มงคล
ใช่พี่ต้นไม้มงคล นี่ครับศิลปะ
อันนี้เป็นแนวหดน้ำ
เป็นแนวหดน้ำแต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดเพราะมันจะเปียกหน้าบ้าน <laughs> อันนี้เป็นหลังบ้านเฮา
อันนี้คือ ต้นบักม่วงยายสวย
อันนี้ต้องบอกม่วงยายสวย
อยากได้แฮง
อยากได้แห้งแห้ง ก็เลยจัดการให้ซะ ให้เลยสองต้น แก้วขมิ้นกับฟ้าหลังครับพี่น้องอันนี้สนามเปตองก็ไม่ใช่อันนี้มันเป็น ที่นั่งกินข้าว ยามแลงเวลาเพื่อนฝูงมา เวลาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่บ้านฝั่งหน้าบ้านก็จะเป็นฝั่ง ของทีมงานพ่อบ้านจังซี่นะเวลา หมู่ฝูงมา ใช่ไหม
เดี๋ยวตัวใหม่ก่อน
นี่ตัวมาหินนอนของไอเอโนซ่านี่ที่เกิดบ้านใหม่ตัวหนึ่งของ ทองเบียร์แล้วก็ผูกแขนนุ่นธิดาพรนะครับผมเอามาใส่นี่ โอ้ยเมื่อยผากไปบัด
อันนี้ ฝั่งนี้เป็นอะไร
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางรถ กั้นไว้ให้เราเวลาอนาคตข้างหน้าเรา เติมเรามีเซอร์ไพรส์ด้านหลังอีกจังซี่นะ
เออเซอร์ไพรส์
<laughs> เวลาทางหลังทางอนาคตข้างหน้าเขาเฮ็ด พื้นที่ไปทางหลังเพราะว่าตอนนี้เขากั้นดินไง นี่ ยังไงที่ดาพรสวยไหม
สวยมาก
ปลื้มใจไหม
สวยมาก
ผู้ใดสนใจนะครับผมพี่น้องติดต่อเพจ อะไรนะ
จำไม่ได้ละ
เพจ รับจัดสวนอุบลราชธานีครับทุกคน ผู้ใดสนใจ
นั่นเบอร์เราอยู่หน้ารถ
เบอร์เราอยู่หน้ารถเดี๋ยวเบิ่ง
เฟซบุ๊กเรวัตรับจัดสวน
แมน ผู้ใดสนใจทักเพจจากอุบลรับจัดสวนแล้วก็ นี่ Facebook พี่เรวัตจัดสวนนะครับผมแล้วก็ ID ไลน์ตามนี้เลยนะครับทุกคน ไปแล้วจังไรจะสิพาไปรับน้องพี่พินกันมาแล้ว พี่พินมาถึงบ้านแล้วครับยายสวยขึ้นเหลืองใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ คิดพ่อใหญ่แบบไรครับพี่น้องพอดีว่าจะมารับพ่อใหญ่ขึ้นไปเบิ่งบ้านกับน้องพิงพินนะครับผมโอ้โห คนเยอะมากเลยตอนนี้ ลูกศิษย์อาจารย์ต้องมาครับพี่น้อง ตกว่าปีนี้ลูกดกคักเว้ยแต่ต้องมานะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็พาตากับน้องเพลงพิน
ปีนไปที่รถ
พาปู่ทวดกับน้องเพลงพินไป ชมบ้านของเรานะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าตาเห็นบ้านเฮาครั้งแรกสิเป็นจังใดนะครับผมจะงงมากขนาดไหนบ่ ตอนนี้กำลัง พาขึ้นรถไปครับพี่น้อง ข้างหลังก็กำลัง สลมุนวุ่นวาย <laughs> ไปแล้วไปแล้วขึ้นรถไปเลย ยังบ่ทันได้เปิดไฟ หน้าบ้านของเราถึงบ้านแล้ว ไหนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เห็นจักเทื่อแล้วบ่
บ่เห็นแล้วพักแก่
เป็นบ้านบ่ คือบ้านบ่ จอด ไปเพลงพิณลงลูกไป ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วครับทุกคน <laughs> อุ้มอะไรวะ มา พามาชมสวนครับทุกคนทีนี้
ทุกคน
ตอนนี้ตาต้องใส่กับน้องเพลงพิณมาชมสวนค่ะ